อ้าย มีเรื่องสิมาปรึกษาซั่นได๋เดี๋ยวนี้ มีเรื่องสิมาปรึกษา ไปซื้อตู้เย็นมื้อวานนั่น
เวลากูอีหลีวะ
ไปซื้อตู้เย็นมื้อนั้นนั่น ถามว่ามีตู้เย็นบ่ เพิ่นว่ามีอยู่ เพิ่นว่า มี 16 คิว เพิ่นว่าตู้เย็น
เอาคือบ่ซื้อแม่
ซื้อจั่งใด๋ ข้อยขี้คร้านถ่า ข้อยควรถ่าบ่ได้เดี๋ยวนี้ เขาว่ามี 16 คิว เขาว่าตู้เย็น
โอ้ย มันบ่แม่น
บ่แม่นจั่งใด๋ ข้อยได้ยินกับหูเลย พนักงานบอกว่ามี 16 คิวค่ะ ว่าซั่น ป๊าด โดนปานนี้ค่ำมืด เจอตางัวก็บ่ทันเข้าคอก เขาเลยฟ้าวหลบมา ซั่นนี่นี่
โอ้ย มันคนละคิว
เนี่ย มันบอกว่า 16 คิว
มันบ่แม่นดอก
ข้อยเลยบอกว่าสิเอาถอดเกิบจ่องไว้ได้บ่ครับ มื้ออื่นสิมาแต่เช้า ข้อยว่าจั่งซี้
โอ้ย มันบ่แม่น มึงถามไผนี่
ข้อยถามเซลส์ มันว่า 16 คิว มันว่ามี 16 คิวค่ะ มันว่า โดนแฮง
แล้วบ่ซื้อ
สิซื้อจั่งใด๋ ข้อยสิถอดเกิบจ่องไว้ เป็นคิวแรกเด้อ มื้ออื่นข้อยสิมา เอาคิวแรกมื้ออื่นก็ได้ ข้อยว่า
มึงบ่ต้องซื้อดอก
เฮ็ดแนวใดคันบ่ต้องซื้อ
ไปหาพุ้น ซื้อน้ำของน้ำแข็งมาพุ้นไป ซื้อน้ำแข็งมา อันอาบน้ำเจ้าของ อาบน้ำแล้วก็พุ้น ไปเล่นกับหมาพุ้น บ่รู้เรื่องหนังสือหยังหยังก็บ่เคยอ่าน บ่ได้บ่หยัง 16 คิว มึงเข้าใจบ่ว่าคำว่า 16 คิวเนี่ย คือจั่งว่าขนาดตู้เย็นนี่เขา 16 คิว มันบ่แม่นว่าให้มึงถ่า เอ้า